สวัสดีครับกับ Minecraft 1.4.6 ซึ่ง update มาใหม่นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับ ซึ่ง Minecraft 1.4.6 ก็ไม่มีอะไรใหม่มากสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนแล้วกันนะฮะ สัก100โอเค พอเพนิดนึง สิ่งใหม่ที่มาก็คือ นี่เลยครับ เดี๋ยว Enchant Book นี่ Enchant Book นี่ก็ อยู่นี่ครับ Enchant Book ก็คืออะไรเราลองทำกันนะครับ Enchant Book ก็คือเหมือนเป็นตัว แบบใส่นะครับ ปกติครับเราจะกดนี่แล้วกดเลือกเลเวล เอานะครับ เราจะได้2อันนะครับ แต่เราแบบ มันไม่พอใจครับ เราไม่ชอบอันเนี้ยครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการ เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะครับ book เอา book ธรรมดามานะครับ จากนั้นครับ เลือก เผื่อเราได้อันนี้ นี่ Protection มา3เลเวล หรือไม่พอใจเอาอีก นี่ได้คอนุกแบกอะไรไม่รู้ครับ ก็เราเอามาตีบวกได้นะ นั่นเอง นี่ครับ เราจะได้อันนี้มา เห็นไหมครับ เราจะเลือกเอาตามที่เราต้องการก็ได้ หรือไม่เอาก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องเอาที่มัน มีอยู่ด้วยนะครับ ต้องมันที่มันแบบ ต้องเชื่อมต่อกันด้วยนะครับ พูดง่ายๆ บางอาศัยก็ไม่เกิดผลนะครับ เราจะลองใช้ให้ดู อันนี้ อาจจะไม่เกิดผล โอเค ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ ก็ลองเอาไปทำดูครับว่าอันไหนดู อันไหนดี สมิธ นี่ ก็ เอาอันนี้ก่อน เปลี่ยน เอาเป็น อันนี้ก่อน ธนูก็สามารถทำได้นะครับ บอกมันต้องแบบ ต้องเชื่อม ต้องเหมือนกันด้วยที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่เอาแบบ ตีติดไฟมาใส่ในขวาน <laughs> มันก็อาจไม่ติดนะครับ หรือไม่ติดเลยก็ได้ซ้ำ ยังไม่ลองนะครับ อันนี้ก็จบไปอีกเรื่องนึงนะครับ ส่วนวิธีทำ พลุ อันนี้ครับ พลุได้ออกมาแล้วครับใน Minecraft นะฮะ ไม่ต้องลงมอดแล้ว เอาอุปกรณ์เข้ามาให้หมด พลุนะครับพลุทำยังไงครับ เรา มาดูกันเลย
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone
พลุนะครับ อย่างแรกครับ ต้องอ้าว
scars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real.
ชิบหาย ต้องมีดินปืน นั่นเองดินปื
Let go, watching
นหาย
turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
โอเค โอ้ยขอเวลาเตรียม อุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ดินปืน ก็พอละ นี่เอานี้ไปด้วย วิธีทำก็คือเนี่ย เอาใส่ไป
A little bit insecure, a little unconfident, 'cause you don't understand I do what I can, but sometimes I don't make sense.
เอ้ย ไม่ใช่สิ ขอเวลาแป๊บ หนึ่ง
What you never want to say, but I've never had a doubt.
โอ เค
It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out.
ใช่
So let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
วิธีทำก็คือเอาอัน นี้ใส่ไว้ตรงไหน ก็ได้เอา สี อะไรก็ได้ จะเป็นสีชมพูสีเหลือง ลองใส่ไปครับ ไม่ต้องอะไรมาก อาจจะเอาใส่นี้ใส่ไป ไม่ได้ ใส่หน้า creeper ไป ติด เอาสีชมพู สีแดง ไก่ เอาสีอะไรก็ได้ใส่ไปเถอะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาสักอันหนึ่ง นี่จะมี รูทเลสไลท์ แล้วก็อะไรก็เต็มไปหมดเลยครับ ดูเอานะฮะ ต่อไปก็ นะ แล้วต่อไปก็ต้องมีกระดาษนั่นเองนะฮะ กระดาษ
Handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars.
ไว้ เขียนนะครับ พลุนี่ก็
What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real.
เยอะเหมือนกันนะครับ ช่วง นี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่า ไหร่นะฮะ เรามาดูกันนะ ฮะว่ามันทำยัง
Let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
ไง อย่างนี้นี่เองนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเหมือนตัวชนวนระเบิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ ประมาณนี้นะ ลองกลางคืนดู นี่ ก็ข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ
What you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out.
นี่ พลุสวยงามครับโอ เคครับอันนี้ก็เป็นต้นกันนะครับ
Let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
ส่วนอีก อันนะครับ เอาแบบ จะเอาแบบ อันนี้ก็เป็นคือสำคัญนะครับ เอามาใส่อันแรกเลยนะครับ ต่อไปเอาหัว เฮ้ย หัวมันใส่ได้หรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เอาสีเขียว สีเขียว เฮ้ยเอาหัว ใส่ไป ระเบิด ระเบิด นี่ก็เป็นหัวนั่นเองนะครับ จะเอาหัว creeper ก็ได้ นะ เออใช่หรือเปล่า creeper เออใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นหัวนั่นเองนะครับ ใส่เอามา โอเค เรามาลองดูกัน นะครับ อย่างแรกก็ใส่ไป
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars.
เอาอัน นี้นะฮะ เป็นหน้า creeper นะครับ
What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real.
จะเป็นหน้า creeper อย่างเดียวครับ จะใส่หัวอะไรก็เป็นหน้า creeper อย่างเดียวนะ ครับ อย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับ
Go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
อันนี้ เสร็จแล้วก็ ทิ้งไป เดี๋ยวเรา วันที่ 31 เราจะเคาน์ดาวน์กันนะครับ เราจะจุดพลุพร้อมกันนะครับ <laughs> ก็เตรียมเล่นกันได้เลยนะฮะ โอเค ต่อไปเอา ระเบิด ใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้
A little bit insecure, a little unconfident, 'cause you don't understand I do what I can, but sometimes I don't make sense.
เพชร สีแดง สีชมพู
What you never want to say, but I've never had a doubt.
อะไรอีก ดีเนี่ย
It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out.
ขน เฮ้ยไม่ ได้ มัน ไม่
So let go, watching you turn your back like you always do.
เข้า กัน
Face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
เอาแค่ นี้ก่อน เอาลองทดสอบ เอานี้ปุ๊บ ใส่เพชร ไปเอานี้ สี ใส่มาเยอะ เอาหัว แล้วนี่ โอเค สีชมพูไป ได้มาเยอะเนี่ย <laughs> แล้วก็เอานี้ใส่ไปอย่างนี้ ผมก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับว่าไหนมันสนุกลองทำดูมีหลายแบบนะครับ นี่โหเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูพวกนี้กัน โอ้ สวยครับ สวยสวยสวย ว้าว สำหรับวันนี้ครับ Minecraft 1.4.1.4.6 เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมขอ 1.4.6 ก็ได้จบลงเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ว้าว สวย